สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Pitt Kitchen ค่ะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาทำไก่ต้มน้ำปลาพร้อมกับสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้เสิร์ฟคู่กันค่ะ วันนี้เราจะใช้ชิ้นส่วนน่องติดสะโพกนะคะ แล้วก็ปีกไก่ อันนี้ขาไก่ค่ะ รวมๆกันก็ห้าโลนะคะ ล้างด้วยน้ำเกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยผสมน้ำ แล้วก็ล้างน้ำทิ้งอีก สองสาม น้ำค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่จะนำไปทำขายนะคะ แนะนำให้ใส่เครื่องในลงไปต้มขายด้วยค่ะ เพราะเครื่องในก็เป็นชิ้นส่วนที่ขายดีนะคะ ในส่วนของสมุนไพรที่เราจะใส่ลงไปต้มนะคะ ก็จะมีข่าตะไคร้ รากผักชี กระเทียม และใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปตามปริมาณประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้เราใช้ไก่รวมชิ้นส่วนทั้งหมดนะคะ น้ำหนัก ห้ากิโล ใส่น้ำลงไป ห้าลิตรค่ะ แล้วตามด้วยเครื่องสมุนไพร สูตรนี้เราจะไม่ได้ใส่เกลือนะคะ เพราะว่าน้ำปลามีความเค็มอยู่แล้วค่ะ และในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะตามด้วยน้ำปลาทิพรสใส่ลงไป สามร้อย มิลลิลิตรค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผงปรุงรส สำหรับผงปรุงรสอันนี้เราจะใช้รสดีรสไก่นะคะ ใส่ลงไป สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไป สาม ช้อนโต๊ะเพื่อเพิ่มสีสันค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายด้วยค่ะช่วงแรกเราจะใช้ไฟแรงต้มให้น้ำเดือดก่อนที่จะนำไก่ลงต้มนะคะ เราจะใช้เวลาในการต้มทั้งหมด สี่สิบ นาทีค่ะ ใช้กระบวยกดชิ้นส่วนของเนื้อไก่ให้จมน้ำต้มด้วยนะคะ จะได้สุกทั่วกันค่ะ หลังจากที่เรานำไก่ลงแล้วนะคะ เราก็ปรับไฟกลางค่อนเบาค่ะ หลังจากที่ต้มไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะมาใส่เครื่องในตอนนี้ค่ะเราจะไม่ใส่ตั้งแต่แรกต้มนานเกินไปมันจะทำให้เครื่องในแข็งกระด้างแล้วก็ดำด้วยค่ะ ตอนนี้ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่นุ่มเปื่อยค่ะ เดี๋ยวเราใส่เครื่องในลงไปแล้วเราจะต้มต่ออีก ยี่สิบ นาทีนะคะ รวมทั้งหมดก็คือ สี่สิบ นาที ทุกอย่างก็จะสุกนุ่มกำลังดีค่ะหลังจากที่เราใส่เครื่องในลงไปแล้วมันก็จะมีเศษเลือดฟองแล้วก็น้ำมันลอยขึ้นมา อย่าลืมตักทิ้งด้วยนะคะ ในส่วนของฟองเนี่ยมันจะทำให้น้ำขุ่นค่ะ ถ้าเราไม่ตักออก แล้วก็ทำให้ดูไม่น่ากินด้วยค่ะ ระหว่างที่เราต้มไก่อยู่นะคะ เราก็หันไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสำหรับเสิร์ฟคู่กับไก่ต้มน้ำปลากันค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรนี้สามารถเสิร์ฟได้กับทุกเมนูเลยนะคะ สามารถนำไปทำยำต่างๆได้ด้วยค่ะ เราจะใส่กระเทียมจีนลงไปนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ ตามด้วยพริกจินดาสีแดงกับสีเขียว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผักชีสัก สามสี่ ต้นนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ น้ำกระเทียมดอง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำมะนาว สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ตามด้วยเกลือ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ปั่นทุกอย่างรวมกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สูตรน้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้าใครจะทำเยอะกว่านี้ก็สามารถเพิ่มในอัตราส่วนของส่วนผสมคูณสูตรไปได้เลยนะคะ ไก่ที่เราต้มไว้ได้เวลาแล้วค่ะ สี่สิบ นาทีก็เปื่อยนุ่มดีนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจะชอบแบบเปื่อยยุ่ยเลยก็สามารถทิ้งได้เป็นชั่วโมงเลยค่ะ เมื่อเนื้อไก่สุกดีเราก็จะเห็นเนื้อมันร่นออกจากกระดูกแบบนี้ค่ะ ถ้าใครจะนำไปทำขายก็คำนวณต้นทุนให้ดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไก่ราคาขึ้นค่ะ แต่รับรองว่าขายได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเรานำชิ้นส่วนแบบนี้มาทำขาย เพราะร้านอื่นเขาจะขายยกตัวครึ่งตัว ราคามันก็จะสูงหน่อย สำหรับคนทั่วไปที่ซื้อแบบราคาไม่แพงก็สามารถซื้อเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ได้ค่ะ เวลาขายเราก็จะตักน้ำซุปให้ลูกค้าด้วยพร้อมกับน้ำจิ้มเสิร์ฟคู่กันไปเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ